สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เจี๊ยบอยู่ที่กองถ่ายละครเรื่องคุ้งเสน่หานะคะ เป็นละครเย็นนะคะ ซึ่งก็จะมีเจี๊ยบแล้วก็น้องพิมพิมมาดานะคะ เราจะทำละครนี้ด้วยกันวันนี้นะคะ มารับเชิญเป็นนางงามร้อยเวทีนะคะ ซึ่งจะแต่งตัวเป็นชุดแบบย้อนยุคนะคะ เนี่ยค่ะในขอดูชุดหนูหน่อยสิย้อนยุค
นี่ค่ะ
วันนี้หนูแต่งเป็นอะไรคะ
วันนี้หนูแต่งเป็นสาวงามค่ะ ประกวดสาวงาม
แล้วพี่ควรให้รางวัลไหม พี่เป็นคณะกรรมการนะในเรื่องอ่ะใช่
จริงเหรอคะนึกว่าประกวดเอง
ว้าย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบผมแบบแกสบี้แกสบี้หน่อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะทาปากแบบน่าจะสีแดงนะคะ เล่นละครช่อง7นะคะ HD นะคะ ในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นนางงามร้อยเวทีนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของกองถ่ายนะคะ ทุกคนก็ก่อนเข้ามาก็จะมีการตรวจ ATK เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ผ่านหมดแล้วทุกคนที่เข้ามานั่งอยู่ในนี้นะคะ วันนี้เป็นฉากใหญ่
อันไหนไม่รู้ว่า
จ๊อบจ๋าเอาลิปสติกมา
อันนี้เนาะโอเคจ้า
นี่นะคะโปรดิวเซอร์ของเราคุณจ๊อบใส่หน้ากากดีๆค่ะ ใส่ให้ นี่ค่ะ นี่นะคะ
ครับเฟิร์สที่ติดพี่เจี๊ยบอยู่ในนี้นะ
แต่งหน้าเองด้วยนะ เธอฉันแต่งหน้าเองนะวันนี้ฉัน
จริงเหรอ
นอกเหนือจากจะได้รับค่าตัวเต็มแล้ว ฉันต้องได้รับเงินค่าแต่งหน้าด้วยนะ เอามาก่อนเอามาก่อนเอา
ไปครับพี่เจี๊ยบเอาไหน
กระเป๋าแต่งหน้าสองอันมานะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พาเจี๊ยบจะถ่ายยังเนี่ยเจี๊ยบเอายัง ไม่ใจทำงี้เดี๋ยวหลุดหมด เจี๊ยบจะถ่ายยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเข้าพร้อมกันหมู่มวล
ทาปากให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะจอย นางงามร้อยเวทีอย่างไรเอาสีอะไรดีปากสีอะไร
บอสเลือกสีอะไรนะฟ้าหรือชมพูนะคะ
ชมพู ปากแดง
ปากแดง แดงไปเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะจอยมันมีลิปสติกอันหนึ่งอะอยู่ในไอ้กระเป๋าอีกใบหนึ่ง มีก๋วยจับไหมจ้าเจี๊ยบ <laughs> สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูกองถ่ายดีกว่าไปพี่ไปย้อยแป๊บเดียวได้ไหม เดี๋ยวจะพามาเที่ยวกองถ่ายนะคะ คุ้งเสน่หานะคะ เอ๊ะวันนี้เราจะเป็น ไหนถอดหน้ากากให้พี่ดูหน่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เจี๊ยบมารับเชิญนะคะ
วันนี้พี่เจี๊ยบเป็นนางงามร้อย
ร้อยเวที
เวทีใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคนจะต้องชอบเนี่ยเพราะนั้นพี่ก็อาจจะมาเล่นบ่อยๆไม่ทันแล้วนะจะปิดกล้อง
จะปิดกล้องแล้ว
ผมวันนี้ผมทำอะไรบ้างแต่งตัวอะไรยังไงบ้าง
วันนี้แต่งตัวมาเซอร์ไพรส์นางเอกครับเอาของขวัญมาให้
เซอร์ไพรส์พี่เนี่ยเหรอนางเอกเนี่ยเหรออ๋อ
แล้วเพื่อแบบเอาลูกโป่งไปให้เราให้ผิดเลยไงให้พี่เจี๊ยบ
นางเอกตายแล้วนะเรื่องนี้มีพี่มาแทนนะใช่ไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน่ารักมากเลยผู้จัดน่ารักมากๆ
เอาละค่ะไปแล้วเดี๋ยวไปต่อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจริงๆเรื่องนี้เจี๊ยบก็เป็นละครของผู้จัดพิมมาดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ยตายแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโหนี่มาดูนักแสดงนะคะ มีใครบ้าง สวัสดีค่ะพ่อ นักแสดงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ลง TikTok
สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบค่ะ สวัสดีค่ะใครเนี่ยคนเนี้ย นอนขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเรียกว่าพักสายตาสวัสดีค่ะ
ไหนขอดูหน้ากากเปิดหอหน้ากากก็ดูหน่อย นี่คือผอมลงยัง
ผอมลงแล้ว
จริงเหรอตอนแรกพี่เกิดมาเป็นนางเอกแทนแล้วนะเพราะนางอ้วนไม่ใช่
โอ้ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ไม่อ้วน
พูดเล่นนะคะ พระเอก เอา เดี๋ยวมาดูนะคะตอนนี้อยู่ที่กองคุ้งเสน่หานะคะก็เป็นละครที่เจี๊ยบแล้วก็พี่มาดาจัด2เรื่องก็คือจะมีคุ้งเสน่หานะคะแล้วก็เข็มซ่อนปลาย พี่พิมพ์ไหนเล่าสิคุ้งเสน่หาคือ
จ๋า คุณเสน่หาคือละคร
อ๋อพี่พิมพ์หายแล้วนะคะหายป่วยแล้ว
หายแล้วหายแล้วไม่ได้ยังบวมอยู่
ชกท้องได้ไหม อ่ะเล่าให้ฟังสิเป็นยังไงนะ
หูเสียงดังเสียงดัง
เป็นไงบ้าง
เป็นละครย้อนยุคนะทุกคน
ไม่เล่นเราได้ป่ะเปลี่ยนใจได้ป่ะแต่งตัวเฉยๆได้ป่ะ
สนุกสนาน
อ่ะพี่พิมพ์ละครย้อนยุคเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ใช่เป็นละครย้อนยุคเป็นละครเกี่ยวกับบ้านราชโด
แล้วทำไมไม่เล่นเองอ่ะ
เอา เดี๋ยวเรื่องหน้าจะเล่นแล้วเนี่ย
เอออ่ะแล้วไงนะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของหนุ่มสาวที่บ้านราชโดแล้วก็มีเรื่องคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในหมู่บ้านตำรวจเขาก็เลยต้องมาสืบสวนสอบสวนเกิดเป็นความรักขึ้นมาอย่างนี้
แล้วใครฆ่า
อ้าว
เฮ้ยอย่าพูด
เฉลยก็จบสิ
ใครฆ่าใครฆ่า
นี่ถามนี่คนเขียนบท
นี่คนเขียนบทนะคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอ
อยู่ดีๆก็ไลฟ์เหรอไลฟ์ในไหนอ่ะในไอจีเหรอ
ใช่ไม่ใน Facebook นี่นะคะเดี๋ยวมาดูนะคะ
อะไรนะ
จนนี้ออก แล้วก็เหลืออันนี้แกนไว้
หลบหน่อยนางเอกมา
สวัสดีครับ
หลบหน่อยพระเอกมา
สวัสดีค่ะนี่พี่เป็ดพุ่งกับ ส่วนใหญ่คนนี้เป็นอะไรหัวถึงได้แบบ ทำไมถึงได้มีผมงอกเยอะขนาดนี้คะ
รอทำสีทีเดียว
ไว้กันเนี้ย
พี่เป็ดคือเจี๊ยบให้เวลาแค่2
ว่า
ชั่วโมงนะคะ
เดี๋ยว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 
จะมีเวลาแค่2 ชั่วโมงจะถ่ายอะไรก็รีบนะคะจะถ่ายอะไรรีบนะคะเพราะนางเอกค่าตัวแพงนะคะ
ย้ายมาอยู่ห้องแอร์ให้แล้วนะ
นี่นะคะนี่คือเวทีนะคะ นี่ค่ะเอาเร็วๆพร้อมแล้วค่ะ ช้าสุดอะคนนี้นะคะขอโทษด้วยนะคะที่ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยสวัสดีค่ะนี่ก็เป็น เบื้องหลังกองถ่ายคุ้งเสน่หาเป็นละครเย็นนะคะเป็นละครที่เกิดขึ้นที่คุ้งน้ำจังหวัดอยุธยานะคะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิเกต่างๆนะคะแล้วก็ฉันเล่นเป็นอะไรนะเธอ
เล่นเป็นอดีตนางงามร้อยเวที
อดีตนางงามร้อยเวทีพูดคำว่าอดีตได้ไงเอาใหม่ค่ะ
เป็นสาวงามร้อยเวทีค่ะ
แล้วเคยชนะไหมคะ
ชนะทุกเวทีเลยค่ะ
มีมงกุฎไหมได้ใส่ไหมเอาตรงได้ปะ
น่าจะมีมั้งคะเพราะเราเป็นสาวงามมาใส่100 อันเลยค่ะ
ไปหามงกุฎมาเลยนะซีเรียส
สาวงามร้อยเวที
นักแสดงคือคนนี้ด้วยปะ นี่ก็เป็นเอาละค่ะเจี๊ยบคิดว่า โอ้โหเขาบอกว่าเสร็จเร็วกลับบ้านเร็วนะคะ เจี๊ยบนี่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูซิ เดี๋ยวพาไปหาพระเอกดีกว่า เธอฉันให้เวลา2 ชั่วโมงนะ
<laughs> ครับผม
โอเค ประตูมันไม่เปิดเองเนาะ
ไม่เปิดเองอะ
พามาเที่ยวกองนะคะนี่แต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวพามาดูชุดพี่ปูไหนพามาดูชุดเจ๊หน่อย พี่ปูเสื้อผ้าของเรานะคะ พี่ปูนางงามร้อยเวทีโอ้ยอยากใส่เสื้อแบบ เอาเขียวก็ได้อะเขียวก็ได้
เขียวสวยจริงๆพี่เจี๊ยบ
พี่ปูค่ะแต่ว่าประเด็นคืออย่างนี้ค่ะไม่มีมงกุฎไม่ได้อะต้องมีมงกุฎด้วยอะค่ะ
ค่ะ มีหนูมีเป็นขนนกให้
ต้องมีมงกุฎอ่ะ
มีมงกุฎเป็นขนนกเลย
เหรอคะ
มีใช่ค่ะ
มีบทโจรไหมเขามีคนถาม เอาล่ะไปแล้วค่ะเดี๋ยวพามาหาพระเอกก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพระเอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้แม่ทำไมวันนี้พี่เป็นนางงามร้อยเวทีนะ
100 วินาทีเลยฮะ
เลือกพี่เถอะ
เอ้ยเลือกได้ด้วยเหรอ
ไม่เลือกได้เหรอ
<laughs>
จริงเหรอไหนไหนเล่นเสาห้าเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็เล่น25ครับรับบทเป็นเมคาครับฝากด้วยนะครับ
โด่งดังใช่ไหมตอนนี้โด่งดังใช่ไหม
ก็มีบ้างครับนิดหน่อย
จริงเหรอแล้วเราต้องเต้นอะไรกับเขาป่ะเห็นผู้ชายในเรื่องเต้นกันใหญ่เลย
อ๋อ อันนั้นเต้นโปรโมทฮะเต้นโปรโมทเฉยๆครับ
ใช่ไหม
สนุกสนานครับ
เนี่ยพี่อยากไปดูลิเกสักวันน่ะ
พี่เจี๊ยบต้องได้ไปเที่ยว
พาพี่ไปดูลิเกวันนี้ชวนพี่หน่อยสิ พี่อยากไปดูจริงๆนี่ได้มีลิเกได้ไปแบบ
นีโน่
นิโน่ได้ไปมีเวทีหลายเวทีปกติแล้วใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ก็เริ่มโดนเลื่อนอีกแล้วครับพี่เจี๊ยบ
แง่
งานเริ่มโดนเลื่อนอีกแล้ว
ชอบอะอยากลองไปดูพี่ก็ติดตามในไอจีอยู่นะ
ครับไม่เห็นอยู่ขอบคุณมากเลยที่ให้โอกาสน้องมาแสดงเรื่องนี้
เอ๊ะมาอีกนะ
ดีใจมากมาก
ไปละค่ะ อุ้ยหน้าใสอ่ะ
โอ้ยเพราะว่าเราลงรองพื้นค่ะ
อย่าแต่งหน้าใสมากอาย
พี่เจี๊ยบสวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ มา นี่นะคะก็จะเป็นเบื้องหลัง กองถ่ายนะคะก็สำหรับใครที่ติดตามละครนะคะตอนนี้เจี๊ยบเนี่ยทำทั้งที่แต่งหน้าเองนะคะเนี่ยเจี๊ยบทำทั้ง ได้เดี๋ยวไลฟ์อยู่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเจี๊ยบทำทั้งละครเย็นนะคะก็คือเรื่องนี้คุ้งเสน่หานะคะก็คือจะมีน้องพิมพ์กับเจี๊ยบนี่แหละเป็นผู้จัดแต่ว่าน้องพิมพ์เนี่ยก็จะเป็นเหมือน main ตัว main นะคะส่วนอีกเรื่องนึงเข็มซ่อนปลายก็จะเป็นเจี๊ยบกับพิมพ์ทำด้วยกันนี่แหละค่ะก็คือปีนี้ก็จะได้ดูละครของเจี๊ยบจุใจเลยนะคะสองเรื่องก็คือคุ้งเสน่หาแล้วก็เข็มซ่อนปลายนะคะเข็มซ่อนปลายก็จะมี คุณนุ่นวรนุชมีน้องทิสามีคุณบูมมียูโรนะคะมีน้องก้าวจิรายุนะคะแล้วก็มีนักแสดงอีกมากมายแล้วตัวเจี๊ยบเนี่ยเล่นทั้งสองเรื่องนะนี่ เนี่ยอันนี้ก็เล่นแค่ฉากเดียวนะคะเราจะให้ดูนะคะว่าก่อนที่เราจะเข้ากองมานะคะเราก็จะมีการตรวจโควิดแบบนี้ ก่อนเข้านะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัยส่วนเจี๊ยบก็จะคือถอดหน้ากากเพื่อไลฟ์เท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็จะไปใส่หน้ากากหรือว่าตอนแต่งหน้าก็จะไม่ได้ใส่แต่ว่าเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บก็จะแบบมีการใส่ดูแลกันอย่างสุดชีวิตเลยนะคะ ไหนอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ I'm watching from Myanmar สวัสดีเมียนมานะคะสวัสดีทุกๆคนจากทุกๆที่ด้วยนะคะ ที่มา ดูไลฟ์ในวันนี้นะคะ คนนกกับพี่ปูจะเอามงกุฎอะต้องใส่มงกุฎ เอามาใส่สิลองดิเราจะได้นั่งพี่ปูใส่ <laughs> เปลี่ยนชุดรอเหรอ ลองใส่ นางงามร้อยเวทีต้องมีมงกุฎอ๋อ yes <laughs> มีการเรียกร้องทำมงกุฎ นี่ลบเล็บมาเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าแบบ ตอนแรกเป็นรูปหัวใจเป็นแบบสีขาวนะคะ เขียวก็ได้ค่ะ
ประมาณนี้อะ
อันนี้ค่ะไม่ได้จะไปทำเองพี่ทำเสร็จแล้วเหรอคะเสร็จยัง
อ๋อยังอันนี้ทำนึกว่าให้ทำ
เอากรอบ
อันนั้นยังมีเหรอเดี๋ยวพี่จะไปทำเองเหรอครับอ๋อครับ
ๆได้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศกองถ่ายนะคะของคุ้งเสน่หานี่อีกไม่นานก็จะปิดกล้องแล้วนะคะ อยู่ที่ไหนกันบ้างอยู่จังหวัดอะไรอยู่ที่ไหนนะคะก็อีกไม่นานก็จะได้ดูละครของเจี๊ยบทั้งสองเรื่องแล้วนะคะร้อนค่ะก็ตอนนี้ก็ร้อนแล้วก็แต่วันนี้ก็ยังโชคดีปกติคุ้งเสน่หาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้ถ่ายละคร ข้างในที่มีแอร์เท่าไหร่นะคะแต่วันนี้ได้ถ่ายแบบนี้ด้วย นะคะ เอาละค่ะไปก่อนนะคะก็เดี๋ยวจะ ต้องไปแต่งตัวแล้วนะคะ
บ๊ายบาย